เว็บไซต์ AutoThailand ขอไปนั้นเข้าสู่การทดสอบ HONDA CIVIC HATCHBACK ใหม่ หลังจากที่มีการเปิดตัว CIVIC HATCHBACK ห้า ประตูใหม่ อย่างเป็นทางการไปเมื่อไม่นานมานี้ ทางค่าย Honda ได้จัดกิจกรรมให้ทดลองขับ HONDA CIVIC HATCHBACK ใหม่ เพื่อให้ได้สัมผัสสมรรถนะการขับขี่อย่างใกล้ชิด โดยใช้เส้นทางหัวหินแก่งกระจาน ระยะทางกว่า สองร้อยสามสิบ กิโล สมรรถนะจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ติดตามกันได้เลยครับ สำหรับรูปโฉมภายนอกนั้น โครงสร้างหลักๆ ยังคงเหมือนกับรุ่นซีดาน จุดที่แตกต่างที่สังเกตได้ชัดก็คือ ชุดกันชนหน้าหลัง ทรงสปอร์ตรูปรังผึ้ง และช่วงด้านหลังของตัวรถ ตั้งแต่ประตูหลังไปจนถึงด้านท้ายรถ จะเป็นแบบแฮชแบ็กห้าประตู ที่จะสั้นกว่ารุ่นซีดาน โดยมีพื้นที่สัมภาระด้านท้ายจุ สี่ร้อยสิบสี่ ลิตร เบาะหลังสามารถพับปรับแยกแบบ หกสิบ สี่สิบ นอกจากนี้ที่ด้านท้ายยังมีม่านปิดสัมภาระ สามารถเปิดปิดได้ทั้งซ้ายขวา ที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้สะดวก และเมื่อเทียบออปชั่นของ Civic HATCHBACK ใหม่ กับตัวซีดานโฉม อาร์ เอส จะพบว่าในตัว Hatchback จะไม่มี Honda Lane Watch ระบบแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน แต่ในส่วนออปชั่นหลักๆตัวอื่นๆจะเหมือนกันหมด มากันที่ภายในห้องโดยสารของ HONDA CIVIC HATCHBACK ใหม่ รูปแบบโดยรวมจะยกมาจากรุ่นซีดาน ทั้งชุดคอนโซล รวมถึงเบาะนั่ง แต่จะมีส่วนที่แตกต่างกันก็ตรงพื้นที่เหนือศีรษะของเบาะนั่งด้านหลังจะค่อนข้างน้อย ถ้าผู้โดยสารเป็นคนที่มีรูปร่างใหญ่ เวลานั่งหรือรถจ้ำคอสะพาน อาจจะกระแทกหรือโดนกับส่วนหลังคาที่ลาดต่ำลงมากับแนวประตูที่ ห้า แบบแฮชแบ็กได้ ตรงนี้สำหรับความเห็นส่วนตัวในเรื่องรูปโฉมภายนอกนั้น HONDA CIVIC HATCHBACK ใหม่ โดยรวมถือว่ามีรูปโฉมที่ทันสมัย สปอร์ตทั้งด้านหน้าและด้านหลัง แต่เท่าที่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ร่วมทดสอบหลายๆท่าน จะมีความเห็นตรงกันในส่วนของล้ออัลลอยลายใหม่ที่ติดมากับรถ ที่ดูแล้วยังไม่ค่อยลงตัว และสวยถูกใจกับภาพลักษณ์ที่เน้นความสปอร์ต HONDA CIVIC HATCHBACK ใหม่ ยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร วี เทค Turbo เช่นเดิม ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบ แรงบิดสูงสุด สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย รอบ ส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ช่วงทดสอบ HONDA CIVIC HATCHBACK ใหม่กับทีมงาน AutoThailand เริ่มต้นการทดลองขับในเที่ยวขาไปมุ่งหน้าสู่แก่งกระจาน ทีมงาน AutoThailand ขอนั่งเป็นผู้โดยสารในเบาะนั่งหน้าก่อน ตัวเบาะนั้นสามารถปรับด้วยไฟฟ้าที่นั่งได้กระชับ และเท่าที่สังเกตหยิบจับอุปกรณ์ต่างๆที่คอนโซลหน้าก็ถือว่ามีงานประกอบรวมถึงวัสดุที่นำมาใช้คุณภาพค่อนข้างดี แต่จะมีบางส่วนเช่นบริเวณฐานของเกียร์ และกรอบสวิตช์กระจกไฟฟ้าที่ประตูจะเป็นพลาสติกสีดำธรรมดา ถ้าเปลี่ยนเป็นวัสดุสีดำมัน หรือวัสดุแบบเดียวกับแถบคิ้วที่ตกแต่งคอนโซลหน้าจะดูลงตัวมากกว่านี้ จากความรู้สึกที่นั่งโดยสารในด้านหน้าอยู่ระยะหนึ่ง ก็พอจะสังเกตได้ถึงการเก็บเสียงของห้องโดยสาร ที่จะได้ยินค่อนข้างชัดเจนในช่วงความเร็วเกินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และจะมีเสียงเครื่องยนต์ที่จะส่งเสียงในช่วงผู้ขับขี่เรียกอัตราเร่งทำความเร็ว ซึ่งตรงนี้ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็จะให้ความรู้สึกถึงความสปอร์ตในการขับขี่สำหรับบางช่วงของการเดินทางนั้น จากการที่เป็นตัวรถแบบ ห้า ประตู เราจึงได้มาทดลองนั่งที่เบาะหลัง ที่โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่มีรูปร่างไม่ใหญ่ สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร จึงนั่งได้แบบสบาย พื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะจึงมีใช้งานได้อย่างเหลือเฟือ และจากการที่ได้มาทดลองนั่งด้านหลังนี้ จึงทำให้ได้ยินเสียงรบกวนจากลมและเสียงยาง ที่ค่อนข้างดังชัดเจน กว่าช่วงที่นั่งอยู่ด้านหน้า ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดด้อยของรถประเภท ห้า ประตู ที่ส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องการเก็บเสียงที่ด้านท้ายรถ แต่ตรงนี้ก็จะมีความรู้สึกประทับใจกับระบบช่วงล่างด้านหลัง ที่รู้สึกได้ถึงความนุ่มหนึบกว่ารุ่นซีดาน โดยจากการสอบถามทีมวิศวกร Honda ได้รับคำตอบว่ามีการปรับเซตค่าสปริงเพิ่มขึ้นนิดหน่อย เพื่อให้การขับขี่ได้ดีขึ้น ส่วนในช่วงที่เปลี่ยนมาเป็นผู้ขับขี่ HONDA Civic Hatchback ใหม่ เริ่มออกตัว เราได้ทดลองใช้ระบบ เอช เอส เอ ที่ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน โดยจะหน่วงเบรกไว้ไม่ให้ตัวรถถอยหลัง ในช่วงที่ยกขามาเหยียบคันเร่ง ตัวรถก็พร้อมที่จะเคลื่อนไปข้างหน้าได้เลย ซึ่งน่าจะเหมาะกับชีวิตคนเมือง ที่ต้องขับรถขึ้นลานจอดรถที่มีความลาดชัน ก็สามารถช่วยให้ขับขี่ได้ง่าย โดยเฉพาะคุณผู้หญิง น่าจะชื่นชอบกับฟังก์ชันนี้ ขับออกมาก็จะเจอกับเส้นทางหลากหลายแบบ เพื่อมุ่งหน้าสู่โรงแรมที่พักสำหรับในช่วงทางตรงนั้น ได้ทดลองใช้อัตราเร่งแซง จากพละกำลังเครื่องยนต์ วี เทค Turbo หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้า ที่ถือว่าตอบสนองได้ทันใจ แต่ในช่วงต้นนั้นอาจจะมีอาการรอรอบอยู่บ้างนิดๆ จากการที่ส่งผ่านกำลังด้วยระบบเกียร์ ซี วี ที แต่เมื่อผ่านไปแล้วสามารถตอบสนองเรียกอัตราเร่งได้ทันใจทุกครั้งที่กดคันเร่ง และเมื่อลองโยกเกียร์มาที่ตำแหน่ง S พละกำลังการตอบสนองทำได้เร็วขึ้น สามารถลากรอบได้ยาวทำให้ขับขี่ได้อย่างสนุก ส่วนช่วงที่ขับขี่ผ่านเส้นทางโค้ง ก็จะรู้สึกได้ถึงการควบคุมขับขี่กับระบบพวงมาลัยที่คล่องตัว ทั้งในการใช้ความเร็วต่ำหรือแม้แต่การขับขี่ด้วยความเร็วสูง ก็ยังให้ความมั่นใจ รวมถึงความหนึบแน่นของช่วงล่าง ที่โดยส่วนตัวแล้วถือว่าขับสนุกกว่ารุ่นซีดาน ส่วนในเรื่องอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง เท่าที่สังเกตจากการขับขี่ ที่มีทั้งการใช้ความเร็ว รวมถึงการเร่งแซง และยังมีการเล่นเกียร์จากแป้น Paddle Shift และเกียร์ตำแหน่ง S ตัวเลขที่ทำได้จะอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม กิโลลิตร ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ HONDA Civic Hatchback ใหม่ โดยส่วนตัวแล้ว เท่าที่ได้ลองขับมา ถ้าไม่นับเรื่องรูปโฉมภายนอก ที่แต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกัน แต่จุดเด่นของรถรุ่นนี้ก็คือ สมรรถนะการขับขี่ ทั้งพละกำลังจากเครื่องยนต์ วี เทค Turbo ที่สามารถตอบสนองอัตราเร่งได้ดี ระบบช่วงล่างที่ปรับเซตมาให้ขับสนุก ที่รู้สึกขับได้ดีกว่ารุ่นซีดาน ภายในห้องโดยสารของรถแฮชแบ็ก ห้า ประตู เน้นความเป็นสปอร์ตแบบนี้ คิดว่าส่วนใหญ่ไม่น่าจะนั่งกันแบบเต็มคันทุกตำแหน่ง แต่น่าจะเน้นการใช้งานขับขี่สนุกไปกันแบบคล่องตัว แต่ตรงนี้ก็จะมีเรื่องเสียงรบกวนที่ด้านหลัง ซึ่งจะเป็นจุดด้อยของรถพวก ห้า ประตู เอาเป็นว่าถ้าชอบสมรรถนะการขับขี่ รับรองว่า HONDA Civic Hatchback ใหม่ ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ แต่ถ้าจะให้ชัวร์ต้องหาโอกาสไปทดลองขับขี่ด้วยตัวคุณเอง และจะพบว่าที่กล่าวมาข้างต้นไม่ได้เกินจริงแต่อย่างใดครับ